สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมกุ้งสุธิราชในรายการอึ้งทึ่งเสียวครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับมาเพื่อพบกับสถานที่แห่งหนึ่งครับที่เขามีการรวบรวมนำเอาสัตว์สายพันธุ์หนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่า ใกล้สูญพันธุ์และก็หายากมากตามธรรมชาติมาให้คนทั่วไปนะครับได้มาศึกษาได้มาสัมผัสกันอย่างใกล้ชิดเลยละครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าสัตว์ชนิดนี้ที่หายากมันคือสัตว์สายพันธุ์อะไรครับ ครับและตอนนี้เราอยู่กับพี่เอครับเจ้าของสถานที่ครับสวัสดีครับ พี่เอครับที่นี่คือสถานที่ของพี่เอเลยใช่ไหมครับ
ค่ะสวนปาล์มฟาร์มนก
อืม
ค่ะเป็นสวนนกแก้วที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยเลยแล้วก็ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของเอเชีย
อ๋อที่บอกว่าสัตว์หายากใกล้สูญพันธุ์ก็คือนกนี่ครับ
ใช่ค่ะนกแก้วก็เป็น
เป็นนกอะไรครับ
เอ่อก็จะเป็นนกแก้วต่างประเทศพวกตระกูลมาคอ ค่ะสายพันธุ์ใหญ่
อ๋อ มันมีกี่สายพันธุ์พวกนี้ครับ
อุ้ยจริงๆนกในในโลกอะนะคะมันมีทั้งหมด แปดพันเจ็ดร้อย สายพันธุ์ของของที่สวนปาล์มเราก็มี เกือบร้อยกว่าสายพันธุ์ละ
เกือบร้อยกว่าสายพันธุ์
ใช่ค่ะถือว่ามากที่สุดแล้ว
แล้วพื้นที่ในการที่จะเอาไว้เลี้ยงเนี่ยเยอะขนาดไหนครับ
ก็ในสวนปาล์มเรามีพื้นที่อยู่ประมาณหนึ่งร้อยไร่
ครับผม
ก็จะแยกเป็นโซนๆค่ะค่ะค่ะ
ครับเป็นร้อยไร่เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ให้พี่พาทัวร์หน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า เสียงดังมากว่านกแก้วพวกนี้นะครับจะมีความพิเศษขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ
และที่แห่งนี้ก็คือสวนปาล์มฟาร์มนกสถานที่รวบรวมนกเอาไว้หลากหลายสายพันธุ์ถือว่าเป็นฟาร์มนกแก้วที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยทีเดียวซึ่งตอนนี้พี่เอก็ได้พาพี่โกงนั่งรถเข้าไปชมส่วนต่างๆของฟาร์มนกแห่งนี้แต่ที่นี่จะมีนกอะไรน่าสนใจกันไปดูกันเลยครับคุณผู้ชม
พี่เอครับนกแก้วแบบนี้มีกี่ตัวครับ
หลักสามพัน
สามพัน
ใช่ใช่
โอ้โห
มันมีทั้งนกเล็กนกขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่
และอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยเยอะขนาดนี้มีการดูแลรักษายังไงบ้างครับ
การดูแลของเราก็จะมีเจ้าหน้าที่
ครับ
นะคะแบ่งเป็นอาคาร
ครับผม
แต่ละอาคารเนี่ยเขาจะมีการทำอาหาร
อืม
ค่ะให้น้ำวันละสองรอบอาหารวันละสองรอบแล้วก็กวาดกรงทุกวันเจ้าหน้าที่นะจะรู้รู้ทั้งหมดเลยว่านกตัวนี้กินไม่กิน
ครับ ครับ
นกตัวนี้ลงมากินทั้งคู่ไหม
เออ
เขาจะต้องบอกพี่ทั้งหมดพอถึงเวลาปุ๊บเราจะต้องไปเดินเช็ค
จะได้รู้ว่าตัวตัวไหนมันฟักหรือมันไม่ฟัก
สุขภาพของนก ใช่ใช่ใช่รวมทั้งกินอาหารด้วย
ครับ
รวมทั้งตัวนี้ไม่สบายบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะนกก็มีค่ะเหมือนคน
อืม อย่างนี้เราสามารถไปดูสถานที่เพาะพันธุ์ที่ฟักนี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ได้ได้
ได้นะดังนั้นเดี๋ยวให้พี่พาไปดูเลย
แต่ปกติเราไม่ให้คนนอกเข้านะใช่
จริงครับ ใช่ขอร้องนะครับ
<laughs> อันนี้รายการนี้ยินดีค่ะ
ไปครับ ครับผมไปครับไปครับคุณผู้ชมครับไปดูกันครับ
ค่ะ
พื้นที่ของการเลี้ยงนกของที่นี่นั้นก็จะแบ่งแยกไปตามจุดต่างๆซึ่งแต่ละจุดนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลประจำกรงซึ่งหน้าที่ก็คือการให้อาหารทำความสะอาดรวมไปถึงการสังเกตดูว่านกมีอาการป่วยหรือไม่ซึ่งต่อไปพี่เอ๋จะพาพี่กุ้งไปดูห้องฟักไข่ที่ถือว่าเป็นสถานที่หวงห้ามของที่นี่กันแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
อันนี้เขาเรียกตู้อะไรครับพี่
อันนี้ตู้ฟักไข่ค่ะ
ตู้ฟักไข่
ตู้อันนี้ก็จะควบคุมอุณหภูมิคือเหมือนภายในท้องนะคะ
อ๋อ
อุณหภูมิเท่าไหร่ความชื้นอยู่ที่เท่าไหร่
เท่าไหร่ ครับ
แล้วก็ต้องมีการกลับไข่
อืม
ทุกๆเอ่อ
อ๋อต้องมีการกลับไข่ด้วย
ใช่ใช่เพราะไม่งั้นมันจะอยู่นิ่ง การกลับมันก็ทำให้เกิดการมีการกระตุ้นทำให้เกิดวิวัฒนาการการพัฒนาการของไข่
ครับ ของตัวอ่า
ใช่
แล้วต้องไว้ในนี้นานเท่าไหร่ถึงจะฟักออกมาเป็นตัว
ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์
ขึ้นอยู่สายพันธุ์
นะคะถ้าเป็นสายพันธุ์ใหญ่อย่างไฮยาซินเนี่ยยี่สิบแปดวัน
ครับ ยี่สิบแปดวันอุ้ยยี่สิบแปดวันเดือนเดียวเราจะได้เห็นตัวมาแล้ว
ใช่ ได้เลยใช่ แต่ถ้าเป็นอย่างพวกขนาดกลางหน่อยก็สี่ถึงยี่สิบหกวัน
อืม
ค่ะ ถ้าเล็กก็ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบสองวัน
ประมาณหนึ่งเดือนเต็มที่
ใช่
และนี่ก็คือตู้ฟักไข่ซึ่งตู้นี้ก็จะควบคุมอุณหภูมิและการเคลื่อนไหวให้ใกล้เคียงราวกับว่าไข่ใบนั้นอยู่ในท้องแม่นกนั่นเองล่ะครับคุณผู้ชม
หลังจากออกจากตู้ฟักไข่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะนำมาอันนี้เป็นเรียกตู้อะไรครับ
ตู้กกค่ะ
กกลูกนกแล้วไม่ได้เป็นกกไข่แล้ว
ค่ะ
และที่สำคัญตอนนี้เห็นเป็นตัวเลยครับ นี่ตัวเล็กมากและที่สำคัญแต่ละตัวเนี่ย ยังไม่มียังไม่มีขนเลยพูดง่าย
บางตัวยังไม่ลืมตาด้วย
ๆอ๋อยังไม่ลืมตาด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้มีการควบคุมอะไรบ้างครับตู้นี้
ในตู้นี้จะไม่ควบคุมแล้วค่ะเพราะถือว่าเราปล่อยให้ออกมาข้างนอกแล้ว
ไม่ควบคุม อืม
นะคะ เขาก็อยู่อุณหภูมิปกติ
ปกติ
อย่าหนาว
อ่าฮะ
อย่าร้อนจนเกินไปแค่นั้นเองค่ะ
ครับ ที่นี่มีไฮไลท์นกเด็ดๆไหมครับ
มีค่ะ
แน่นอน
เดี๋ยวต้องไปดูกัน มีกระตั้วดำ
เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูว่าไฮไลท์จะเด็ดขนาดไหนครับเดี๋ยวพี่เอพาไปครับไปครับ
สำหรับตู้กกไข่นั้นก็มีไว้ให้ลูกนกที่เพิ่งฟักออกจากไข่ซึ่งลูกนกแต่ละตัวก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยป้อนข้าวป้อนน้ำพร้อมกับชั่งน้ำหนักเพื่อตรวจสุขภาพด้วยนะครับหลังจากนั้นพอครบ สามถึงสี่ เดือนนกเหล่านี้ก็จะถูกย้ายไปอยู่ในกรงนั่นเองล่ะครับ
เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์แรกของเราเลยแล้วกันครับ
ค่ะ
กรงนี้มันนกอะไรครับ
ตัวนี้คือกระตั้วดำ
กระตั้วดำ
อันเนี้ยนะ ติดหนึ่งในสิบ top สิบ ของสัตว์เลี้ยงโลกเลยนะคะ
ของโลกเลยครับ
ใช่
เพราะว่าปกติเราจะเห็นแต่กระตั้วเป็นสีขาว
ใช่
แต่นี่เป็นกระตั้วสีดำครับ
สีดำค่ะ
และตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากค่ะ
ที่มันหายากขนาดนี้มันเพราะอะไรครับพี่
หนึ่งการเพาะพันธุ์ด้วย
เพราะพันธุ์
กว่าจะได้ลูกเขาอะไรต่างๆเนี่ยยาก มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยจำนวนปริมาณไม่เยอะ
จำนวนน้อย แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ต่อไปกันเลยครับ
อ๋อนี่เป็นราชานกแก้วเลย
เป็นราชานกแก้ว
ราชาเลยแล้วเป็นนกแก้วที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในโลก จากหัวถึงหางหนึ่งเมตร
หูใหญ่มาก
ใช่ น้ำหนักเนี่ยนะคะ ก็ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ถึง สองกิโล
อ่าฮะ
ค่ะต่อตัว
ตัวไหนครับ
ถือว่ามือสั่นเลย อยู่ทางด้านหลังนี่แหละค่ะ เป็นสีน้ำเงินตาเหลืองใช
ตัวสีน้ำเงินตัวนู้น อ๋อ
่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดเป็นราชาของนกแก้วเลย
เป็นราชาของนกแก้วเลย ทุกคนใฝ่ฝันถ้าคนเลี้ยงนกนะ ต้องอยากได้ไฮยาซิน
ไฮยาซิน
ใช่ค่ะ ชื่อสายพันธุ์ไฮยาซิน
ตัวเนี้ยที่แบบมันมันต้องหายากมากๆแน่เพราะมันพันธุ์ที่ใหญ่ขนาดนี้ ราคามันก็คงจะ
หลักล้าน
หนักหนาพอดู หลักล้าน แล้วนอกจากตัวนี้แล้วยังมีไฮไลท์อีกไหมครับ
มีค่ะ เป็น mutation ถือว่าเป็นนกที่หายากเนื่องจากเกิดจากยีนกลายพันธุ์
แค่พูดนี้ก็อยากเห็นแล้วครับพี่เอ๋พาไปดูเลยดีกว่าครับ
เดี๋ยวไปดูค่ะ <laughs> ได้ค่ะ
ไปครับผมไปครับและเรามาถึงไฮไลท์สุดท้ายของวันนี้ครับ
เขาเรียก blue and white macaw
Blue and White Macaw นะครับ
ค่ะ
ความพิเศษของมันมันมันพิเศษยังไงครับพี่ตัวนี้
จริงๆ เนี่ย พวกเนี้ยมันกลายมาจาก blue and gold ธรรมดา
ครับ
ที่เราจะเห็นว่าเป็นเหลืองฟ้า
เหลืองฟ้า
นะคะ อันนี้เกิดจากการกลายของยีนผิดปกติ
อืม ครับ
ค่ะ มันก็เลยออกมาเป็นสีฟ้าขาว บางตัวก็ออกมาเป็นสีเหลือง
อืม
ค่ะ บางตัวออกมาเป็นสีออกขาว อมฟ้านิดๆ หรือว่า silver ที่เขาเรียกกัน
อืม ก็คือว่ามันเป็นการกลายพันธุ์ที่แบบสีเนี่ยมันไม่เหมือนกับที่อื่น
เพี้ยน ใช่
แหมนกแต่ละสายพันธุ์ที่พี่เอพาไปดูนั้นมีความพิเศษมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระตั้วดำซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่หายากหรือจะเป็นนกแก้วที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างสายพันธุ์หายาซินหรือจะเป็นนกที่เกิดจากยีนกลายพันธุ์อย่าง Blue and White Macaw ตัวนี้อ้อหอแต่ละตัวนี่นะครับทำเอาผมนี่อึ้งไปเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเรื่องราวของที่นี่ครับสวนปาล์มฟาร์มนกครับที่ที่ซึ่งเลี้ยงนกแก้วหลากหลายสายพันธุ์มากครับแล้วก็เลี้ยงไว้ให้เพื่อ คนทั่วไปได้มาศึกษาได้มาสัมผัสกันอย่างใกล้ชิดแบบผมนี่แหละครับและก็ที่สำคัญนะครับยังมีนกแก้วที่หายากมากๆนะครับเรียกได้ว่าราคานี่หลักล้านกันเลยทีเดียวครับและวันนี้ขอขอบคุณพี่เอมากนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วก็ขอขอบคุณสวนปาล์มฟาร์มนกแห่งนี้นะครับที่ให้เราได้มาเจอนกที่น่ารักแบบนี้ครับ และผมขอการันตีเลยว่าเรื่องอาณาจักรสวนนก อึ้งทึ่งเสียวครับ